สำบายดีพี่น้องปองไปอายสายหญิงเด้อกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนนะครับเดิมมื้อนี้มาพบมาพอกันแต่เช้าพี่น้องเอ๋ยได้ข่าวว่าเฮ็ดเหาะเนาะ <laughs> ตาดุ่ยกะโยคนมักเฮ็ดพี่น้องเอ๋ย คนมักเฮ็ดมันก็ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดออกหลังจากที่เฮาไม่ได้ไปเนาะประมาณ สองอาทิตย์มั้งเนาะ สองอาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะคือว่าพอดีไปเอ็ดคลิปหมอยงหมอเหยาออกพรรษาเนาะผ่านแม่คู่อยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปหาเฮ็ดพอก็ดี พอดีว่าได้ข่าวว่าเห็ดออกไปพี่น้อง ไปลุยกันเลยเฮาป่าหาเห็ดนำตะลุยเลยมื้อนี้ครับผม
ไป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 พี่น้องลุยเลยครับพี่น้องบิดรถบิดรถ อันตอนนี้ตะลุยก็ขออนุญาตเนาะพี่น้องได้บรรยายได้ได้หนังภาคเอาพี่น้องเอ้ย ไอ้เสียงรถมันดัง กับลมบูบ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 นะ ก็เลยว่ามันละแก้ไขเนาะจากว่านี่เลยเสียงมันดังแห้งโพดเสียงลมก็เลยต้องมาหนังบรรยาย ไปพี่น้อง ลุยกันเลยเฮาป่าหาเห็ดนำตาดุยพี่น้องเอ้ยตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆนี่มันได้บรรยากาศได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งความสวยงามเสียงนกฮ้องเสียง จักล้อนี่เลยแหละคักขนาดพี่น้อง ขับรถพาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนละฮอดป่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ คักได้เบิ่งยังมีทันได้แจ้งก็ดอเนาะพี่น้องประมาณตีห้ากว่าๆ ตีห้ากว่าๆนี่แต่ว่าเดินหักแจ้งหั้นนะ เดินแจ้ง เดินยังไม่ทันได้ตกเด้อพี่น้องเอ้ย ตะเวนก็กำลังละหึน นี่ฝั่งนี้ตะเวนกำลังหึนพี่น้องเอ้ย เอาฝั่งตะเวนนะฮะตะเวนกำลังขึ้น ฝั่งนี้ก็อีเกิงนะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งตะดุยละทายอีเกิงเฮ้อพี่น้องเบิ่งเนาะนี่เด้นี่พี่น้อง <laughs> อีเกิงเนาะสิบห้าค่ำ ออกพรรษาเมื่อคืนนี่ ยังมีทันได้ลงดินพี่น้องเอ้ยงามขนาดพี่น้องโอ้ย อีเกิงสวยงามมากนะฮะพี่น้อง คักขนาดตะดุยก็เลยโอ้ถ่ายบรรยากาศเนาะ ก่อนที่เราฮอดป่าหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องชมบรรยากาศไปซะก่อน อันขับรถไปเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอากาศก็เย็นดีเด้พี่น้องเอ้ยตอนเช้าขับรถเย็นว่อยๆไปเนาะคักๆๆๆว่าซั่นเถาะเบิ่งอีเกิงพี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่พี่น้อง อีเกิงหรือว่าดวงจันทร์นะฮะ <laughs> อันภาษาบ้านตะดุยว่าอีเกิงเนาะ จักว่านั่นเนาะ อันภาษาแต่ละมองมันก็มีคือกันแน่บาดตานี้พัดแม่นเพิ่นเพิ่นมาขายเพิ่นเลยเฮ้อเนาะมันคือจบแท้น้อ โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยแน่ เอาแล้วพริกแห้งหอมแดงอะได้พี่น้องเอ้ยมาเนาะ จักเลยนี่เลยอ่ะชมบรรยากาศ <laughs> <laughs> ชมบรรยากาศไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางนี้ก็เป็นขี้ตะเวนนะฮะ ตะวันตะเวนนะดวงอาทิตย์หรือว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะฮะแต่ด้วยกระทายบรรยากาศเธอพี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็อีเกิ้งกำลังจะลงนะฮะ โอ้สวยงามมาก งามอะไรเด้พี่น้องเอ้ย ขับรถเย็นๆไปเนาะ ตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง เฮาก็ จากละวันนี้เลยเสพบรรยากาศไปพร้อมนะพี่น้องเนาะ นี่นี่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ด้วยถ่ายให้เบิ่งว่า เอ้อีตาด้วยคือไปหาแต่คลิปเก็บเห็ดมีแม่นเอาคลิปเก่าบ่มาเอ็ดมีแม่นได้พี่น้องเอ้ยไปเก็บคู่มือก็เอ็ดคลิปคู่มือเนาะ มันเห็ดมันอ้อนะพี่น้องจากเราเอาในเลยนะไปไปไปลุยกันเลยเนาะพี่น้อง เห็ดมันอ้อเห็ดอ้อหลายได้ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดหรือว่ามันอ้อคู่ปีหั่นแหละแต่ว่าตาดุยก็มีได้เอ็ดคลิปเนาะแต่เก่าตาดุยก็ไปเก็บเห็ดอยู่ละ แต่ว่ามีได้เอ็ดคลิปนี่ฮอดป่าเลยพี่น้องเอ้ย อ่าถึงป่ามองหาเห็ดกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ป่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ยป่าเห็ดก่อที่เฮามาหาแหละแต่ว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกอ้อ ตาดุยก็เลยมาลองลุยเบิ่งเนาะ <laughs> ก็มากับคู่ชีวิตนี่แหละอันยายเตี้ยแหละตาดุยกับยายเตี้ยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาป่าหาเห็ดคือเก่า เฮาก็มาลุ้นกันไปว่าเฮาละพอเห็ดบ่เฮาละได้เห็ดบ่เนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแห้งตั้งแต่สุดนั้นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันตกอีโซนทางพีแต่ว่าทางบ้านตะดุยกับฝนมีได้ตกเนาะก็ขี่รถมาไกลเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยประมาณเจ็ดโลเนาะเจ็ดกิโลเนาะ มีแม่นเจ็ดกิโลตาซิ่งได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ระยะทางระยะทางว่าซั่นเนาะ อ่าแล้วพี่น้องลุยบาดนี้ฮอดป่าแล้วจอดฮอดมองแล้วก็ ทืนแล้วบาดนี้ยายเตี้ยไปเลยได้พี่น้องเอ้ยกินกินเลยได้ผู้ เราไม่ได้โอนได้อียายอีนายนี่นะหรือว่ายายนี่นะ <laughs> ลงรถเนี่ยจวดบึบรถนะพี่น้องไปลุยกันเลยครับผม
สิเดสิเดเสกตาพี่น้องเบิ่งดู โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องหาได้ซ้ำนี้นะตาตินตาตินเตี้ย มันเยอะอึดพี่น้องจักเลยนี่เลยแหละเนาะ ลุยหาลองลองเบิ่งมาลุ้นกันไปว่าเฮาละได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เห็ดมากดอกนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดบดดินพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง โอ้ยออกกระปิดกระปล่อยขนาด ได้เห็ดละโงกเหลือง สามไข่นะฮะพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องมาลุ้นกันไปว่าเฮาละพอ น้อยพอหลาย
ขุยจิโป้มคือว่าขุยจิหลอพี่น้องอันนี้ไข่หนึ่งนี่
ไข่นี้
อันนั้นมันน้อยนี่เอาไข่ใหญ่ไข่ใหญ่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกนะฮะโอ้ย ฝนตกหลายเนาะเป็นพ่อพรรษา
เห็ดละโงก
<laughs> โอ้ขุยจิโป้มมีแต่ขุยงามๆพี่น้องเอ้ย ลืมถือเสียมมีมันเปิดอ่ะ อ้าวพี่น้องพี่น้องพี่น้องเนาะ พี่น้อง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  พี่น้องพี่น้องโอ้ยเห็ดละโงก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 นี่สอง <laughs> นี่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 พี่น้องนี่ นี่นี่นี่ สองหน่อสองหน่อ อืมสองหน่อสันพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกเหลือง อันดีฮะคักบ่พี่น้อง
น้อยน้อย
เห็ดพี่จางน้อยกระดอพี่น้องเอ้ยว้าวพี่น้อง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  พี่น้อง เห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดละโงก <laughs> เท่าพี่น้องเอ้ยบานไม่ได้เท่าดอก บาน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  เป็นไงตา บ่ <laughs> ว่านี่ได้ขนาดบ่
มือละ
บ่
เฮ็ดคือจะได้ห้าร้อย
นี่นี่นี่พี่น้องเพียงพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เฮ็ดตะเขิงเฮ็ดตะเขิงเพิ่นว่าโอ้ย พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
อืม เก็บพอได้เก็บพอได้เก็บ นี่นี่นี่พี่น้องนี่อ๋อพี่น้อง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  นี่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 พี่น้องนี่อ๋อนี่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  โอ้เฮ็ดเพิ่ง เดี๋ยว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 เตี้ยจะไปใส่เลยพี่น้อง อืมนี่นี่นี่เฮ็ดเพิ่งหวานได้นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่สองดอกงาม อืมนี่ นี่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  เฮ็ดเพิ่งเข้าเพิ่งหวาน คักพี่น้องเอ้ยอีกดอกนึงพี่น้อง นี่ โอ้โห เห็ดเพิ่งเขา เห็ดเพิ่งหวานเฮ้ย นี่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  ใจนะสิเด้อนะใจนะ นี่พี่น้องไข่เห็ดละโงกนะฮะพี่น้อง เจอที่สองไข่นะฮะ ได้ได้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่น้อง โอ้โห ไข่ละโงกไข่ละโงกพี่น้องนี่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  นี่ ปัตตะโทของแท้ได้พี่น้องไอ้ของแท้ได้นี่นี่ฝั่งนี้ก็มาเจออีกหนึ่งไข่นะฮะพี่น้องนี่ นี่คัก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 พี่น้อง นี่พี่น้อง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 น้อง เรื่องของเขา ฮะมงปือกัดเป็นเป็นตีนห่านเอาไม่ได้แล้วคิดว่าเนาะ เอาได้อยู่บ่พี่น้องเท่ากระดอเถอะ บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็น เท่าแล้วเท่าแล้ว พี่น้อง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  เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก
เต็มกระต้าแล้วแบบนี้
มึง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 เฮ็ดละโงกเท่าเฮ็ดละโงกเท่าพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอ้ยลุ้นไปลุ้นมาก็พอจนได้เนาะ มันหาจะเท่าดิพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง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 มาลุ้นมาลุ้นสิเลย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  แหะสิเลยโอ้นี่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 พี่น้องนี่ นี่นี่ โอ้นี่นี่นี่พี่น้องนี่
โอ้ใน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 เตี้ยในเตี้ยในเตี้ยเฮ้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 งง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  น้องพี่น้องเนาะ เฮ้ยครับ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 พี่น้องเลย
นี่ นี่
อ่า
ไอ้ละโงก
พอได้แกงเลยพี่น้องเลยอ่าดูพี่น้อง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 เนาะ เบิ่ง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 มีไข่ทำได้พี่น้อง นี่นี่นี่มามามาเก็บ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 
นี่ไข่
นี่นี่นี่ไข่มันไข่มันไข่มันนี่ โอ้เฮละโงกเฮละโงกเฮละโงกพี่น้อง นี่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 โอ้ยคักกระดอพี่น้องเลย เป็นคักเป็นคัก ฮะฮะ ตั้งหกหมกอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นแฟน นี่หามันบานเนาะ บานก็เอาบานก็เอา
เอาไข่มัน
นี่นี่ไข่มันไข่มันไข่มัน ไข่เฮละโงกมันไข่มันเออเนาะ อืมใส่กระตาใส่กระตาใส่กระตา อ่านพออีกแล้วพออีกแล้วเนาะอึ๊บ เห็ดเพิงเกือบเท้า นี่พี่น้องนี่ เห็ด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 เพิงสาดเนาะ <laughs> เดี๋ยวเห็ดเพิงขยูเนาะพี่น้อง เห็ดเพิงคุยโจบ้านตะดุยหอง <laughs> นี่นี่พี่น้อง <laughs> เห็ดคุยโจ <laughs> นี่พี่น้อง เตี้ยว่าค่อยสิเก็บค่อยสิเก็บแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกนะ
สามดอก
สองสามดอกนะพี่น้อง
เปิด เดี๋ยวเปิดก่อน
เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งก่อนโอ้โหโทษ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 พี่น้อง
โอ้โห
อืมสุดยอดมากเลยนะฮะพี่น้อง เบ้ยนี่ คัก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 พี่น้องเลย ดีกว่ามีมาได้ยินข่าวเนาะ แต่มันก็เฮ็ดดินเฮ็ดเอก็มีอ้อเนาะ อ้อเฮ็ดละโงกแน่เฮ็ดซัมมปีเนาะ <laughs> พอได้เก็บนะพี่น้อง ได้สามดอกหมูนี่ก็ดีพี่น้องเลย เสกตาเสกตา อ้าวเลยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ด้วยกับยายเตี้ยก็ ขออนุญาตบาดคำเนาะอันยายเตี้ยนับคุยจีแล้วเฮ็ดละโงกเท้าพี่น้อง
เอา
พอสิเมื่อเลยได้ <laughs> พอสิปิดคลิปเนาะพี่น้อง เฮ็ดละโงกเท้าอ่ะอ่า
เดี๋ยวสิไว้มื้ออื่นเอาแกงใหม่
อัน พร้อมด้วยไอ้เจ้าบงกือนะ โอ้มันก็มีเท่าปลาเลื้อมาบงกือกัดพี่น้องเลย อืมสามดอกเนาะ เอาแล้วบงกือก็นอนเฝ้าหูหูหู บงกือ หลายหลายหลาย เนาะพี่น้อง ก็สมมาพระควรแก้เวลาเนาะได้เฮ็ดก็ได้ประมาณนี้ แต่ด้วยกับยายเตี้ยก็ขออนุญาตบาดคำเนาะพี่น้อง จบคลิปลงทำนี้เนาะ ก่อนจบก็ ขอให้ไอ้เสือยิงคู่คนเนาะ
อยู่ดีมีแห้งว่าซั่นเถาะ เฮ็ดเพลินเอาโอ้ยเฮ็ดแต่เบื่อเนาะพี่น้อง กินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ